สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรสังนิมิตนะคะ เป็นประธาน สตรีหมู่ที่เก้าตำบลชุมโคนะคะ แล้วก็เป็นประธานกลุ่มเลี้ยงสุกรพันเนื้อนะคะ ที่ตั้งของกลุ่มเนี่ยจะตั้งอยู่ที่หมู่ที่เก้าตำบลชุมโคอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดชุมพรมานะคะ กลุ่มของเราก็ได้มีการรวบรวมสมาชิกคือสมาชิกของเราเนี่ยได้การเลี้ยงสุกรเนื้อเป็นกลุ่มนะคะ จากนั้นก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่เราพลิกแพลงขึ้นมานะคะ เพื่อลดต้นทุนการผลิตการเลี้ยงของเรานะคะ จากเลี้ยงสุกรเนื้อกลายมาเป็นการเลี้ยงสุกรแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็จากนวัตกรรมที่เราพลิกแพลงขึ้นมาเนี่ยทำให้กลุ่มเราประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศของโครงการสตรีของจังหวัดชุมพรนะคะ รายได้ของกลุ่มนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งรอบนะคะ ในการเลี้ยงสุกรเนื้อเนี่ยจะตกอยู่ปีหนึ่งรายได้อยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทนะคะทำให้เรามีความสามารถที่จะชำระหนี้คืนของกรมได้นะคะ โดยที่เราไม่เป็นหนี้เสียนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เราได้ปิดบัญชีกับกรมกรมพัฒนาชุมชนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะขอฝากประชาสัมพันธ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของทั่วประเทศเรานะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของเรามีให้กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียน แล้วก็จะเป็นแหล่งเงินกู้ที่ดอกเบี้ยถูกที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็กู้ยืมได้นะคะ โดยการที่เราติดตามข่าวสารจากสำนักงานพัฒนาชุมชนประจำอำเภอของทุกอำเภอนะคะ แล้วก็จะผ่านมาทางช่องทางของคณะทำเงินขับเคลื่อนตำบลนะคะ จากตำบลแล้วก็จะผ่านมาเป็นคณะ ทำงานของระดับหมู่บ้านนะคะ ถ้าสตรีท่านใดนะคะ สนใจที่จะใช้บริการในส่วนของเงินกู้และงบประมาณสนับสนุนตรงนี้นะคะ สามารถที่จะขอยื่นโครงการเพื่อขอรับเงินสนับสนุนในส่วนนี้ได้เลยนะคะ และก็ขอให้เป็นการที่ว่ากู้ยืมมารับเงินอุดหนุนมา แล้วก็ทำจริงนะคะ ให้มีหลักฐานทำจริงนะคะ เมื่อเราอยู่ได้แล้วสังคมก็จะเข้มแข็งนะคะ เราก็ตอบแทนอะไรให้กับสังคมได้เยอะแยะ เหมือนที่กลุ่มดิฉันทำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ